สวัสดีครับผมสวัสดีวันอังคารที่ 29 มีนาคม 2565 ครับผม วันนี้เรามาดูเมฆฮะ เมฆในเดือน 4 วันนี้ครับพบกันในวันที่ 29 นะครับ แรม 12 ค่ำเดือน 4 เมฆท่านเห็นอยู่นี้คือเมฆอยู่บนเทือกเขาภูเขียวนะครับผม ซึ่งมีฐานเมฆนะครับที่ลมยกตัวพาขึ้นไปสู่ยอดเมฆ ลักษณะเมฆดังกล่าวนะครับ จะเกิดลูกเห็บนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีวันที่ 31 มีนาคม 2565 ครับ ผมกอล์ฟอานนท์กันหาเรฮะ วันนี้ครับ แรม 14 ค่ำเดือน 4 ฮะ แน่นอนละครับ เคยเล่าไปคลิปก่อน ข้างขึ้นข้างแรม ฝนจะมา ลมจะเดินยังไง วันนี้ครับ แรม 14 ค่ำเดือน 4 ฮะ ลมกำลังเปลี่ยนทิศครับ จากทิศตะวันตกเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือฮะ ช่วงนี้ครับ มีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง กำลังจะ เป็น depression ที่นะครับทะเลจีนใต้ นะครับ ปีนี้ครับ ฝนมี2ด้านฝั่งเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น ทะเลอันดามันอ่าวเบงกอลทะเลแอนตาร์กติกนะครับใกล้เคียงอาร์กติกนะ แล้วก็ฝั่งตะวันออกทะเลจีนใต้นะฮะทะเลแปซิฟิกนะครับเกิดพายุหมุน บ่อยครั้งปีนี้ครับแค่เดือน 4 ฮะพายุหมุนมี2ฝั่งนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับลมได้เปลี่ยนทิศแล้ว นะครับก็จะมีฝนในช่วงวันที่ 1 2 3 ก็คือ ขึ้น 1 ค่ำเดือน 5 ถึง 3 ค่ำเดือน 5 กำลังจะเปลี่ยนถ่ายเข้ามาฮะ วันนี้ก็เลยมาเล่าเรื่องลูกเห็บนะครับลูกเห็บเกิดได้อย่างไรนะครับ เรามาดูกันเลยฮะวันนี้ไม่มีเมฆนะครับ มาดูเทือกเขากันครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือเทือกเขาภูเวียงครับผมฟ้าหลัวนะครับ ลมได้เดินจากนะครับเทือกเขาภูเวียงไป เทือกเขาเพชรบูรณ์ ก็คือฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองฮะการเกิดลูกเห็บนั้นก็คือนะครับการยกตัว ของ ความชื้น ของอุณหภูมิด้านล่างนะครับขึ้นสู่ยอดเมฆด้านบนนั้นรุนแรง นะครับจุดที่เกิดลูกเห็บบ่อยครั้งก็คือ นะครับ สันปันน้ำระหว่างเขา นะครับแล้วก็หลังเขามาที่เมือง ในระยะ 10 กิโลเมตรนะครับก็คือยกตัวขึ้นไปบนยอดเมฆเจอเมฆเย็นนะครับผมที่ 20,000 ฟิต หลังจากนั้นก็จะมีลมกระโชกลงมาหลังนี้ก็จะมีลมพื้นล่างก็คือเป็นลมไซโคลนลมยกตัวหมุนซ้ายขึ้นไปเหมือนเดิมครับทำให้ลูกเห็บนั้นขึ้นลงขึ้นลงจนจับตัวเป็นก้อนใหญ่ การตกของฝนนั้นลมยกตัวขึ้นไปนะครับ ตกสักระยะหนึ่งก็จะมีลมเย็นกดลงมา ตัวลมเย็นกดลงมานี่นะครับปัญหาฮะทำให้เกิดลูกเห็บ ที่จับตัวเป็นก้อนใหญ่แล้วโดนลมกระโชกลงมา อย่างรุนแรงและจะทำให้หลังคาเปิดนั่นคือ ธรรมชาติ ที่สร้างสรรค์ไว้อย่างนี้ฮะ ขณะนี้นะครับมีพายุก่อตัวที่ ทะเลจีนใต้ฝั่ง กัมพูชานะครับ จะพัฒนาเป็นดิวิชั่นนะฮะส่วนลมตะวันออกก็เช่นกันครับ หาก มีลมตะวันออกมาอ่าวไทยครับผมขึ้นเทือกเขาสันกำแพง ปะทะยอดเขาสันปันน้ำแล้วสูงขึ้นถึงยอดเมฆ เกิดจับตัวเป็นลูกเห็บ นะครับลมกระโชกลงมาส่วนที่จะเจอพายุลูกเห็บก็คือ นครราชสีมานะครับจนถึงด่านขุนทดโซนนี้ฮะสำหรับตะวันออก เฉียงใต้ตะวันตก เฉียงใต้นะครับผมก็จะ พัดขึ้นมาที่เทือกเขาตะนาวศรีนะครับ ก็จะผ่าน กาญจนบุรีที่จะเกิดลูกเห็บก็คือ สุพรรณบุรี ถ้าเป็นเทือกเขาถนนธงชัยจังหวัดตากนะครับขึ้นมา ก็จะเป็นในส่วนของ นครสวรรค์เพชรบูรณ์ นะครับ เชิงราบเขาหลังเขามานะครับเมื่อเกิดเป็นยอดเมฆสูงและตกลงมาก็จะโค้งลงมาเช่นนี้ฮะสำหรับบ้านผมครับอำเภอชุมแพก็เมื่อลมผ่านเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับ ก็จะเกิดฝน ในส่วนสันปะน้ำมา คอนสารภูพม่านชุมแพก็จะเกิดลูกเห็บนั่นเองก็จะส่งไปนู่นนะครับ ต่อไปยัง เมืองเลยนะครับผม เทือกเขาแดนลาว เมื่อพระยอดเขาก็เช่นกันครับเมฆก็สูงขึ้นเหมือนวิบากจ้ำเนินนะครับก็จะเกิด ลมกระโชกแรงสวนลงมาก็จะพาลูกเห็บลงมาที่ ด่านซ้ายนำเมืองเลยแถวนี้ครับผม พอจะเข้าใจแล้วครับ การเกิดลูกเห็บนั้น ก็คือ อากาศ ยกตัวจากพื้นหอบความชื้นและลมร้อนครับ เมื่อร้อนกับไอ้น้ำไปเจอความเย็นจุดเยือกแข็งก็แข็งเป็นน้ำแข็ง หลังจากนั้นก็จะมีลมกระโชกลงมาคือการเดินทางของเมฆ circulation ขึ้นขึ้นลงลงสูตรเลี้ยงให้อ้วนนั่นเอง แต่ ฤดูร้อนฮะ ลมค่อนข้างที่จะแปรปรวนกระโชกแรงพร้อมกับลูกเห็บ บางทีก็ใหญ่เป็นเท่ากำมือนะครับตกลงมา ก่อนจะถึงพื้นก็เหลือแค่นี้อะไรประมาณนี้ฮะเพราะฉะนั้นจุดที่จะเกิดลูกเห็บก็เคยเกิดซ้ำประจำนั่นแหละครับ ควรระวังนะครับบ้าน ถ้าหันไปทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตะวันตกเฉียงใต้ เป็นโมเดิร์นเพิงไม้แหงนแล้วก็ต้องทำให้แข็งแรงครับหลังคาเปิดฮะ เข้าใจแล้วนะครับผมไม่ได้รายงานสภาพอากาศรายวันนะแต่ผม มองให้เข้าใจนะครับเราให้เข้าใจว่าลูกเห็บเป็นอย่างนี้ลมจะมาอย่างนี้ฝนจะมาอย่างนี้เก็บสถิติ ข้างขึ้นข้างแรมพิสูจน์ได้นะครับ ก็คือถ่ายคลิป พิสูจน์ได้ตามวิดีโอ นะครับผม why ทำไม how อย่างไร what where when why who how how much how many การพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ถ้าเข้าใจ ค่อยหาเครื่องมืออื่นมา วิเคราะห์นั่นเองครับผมแต่พิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือ what where when why who how how much how many วันนี้ สวัสดีครับ ฝนกำลังจะมาฮะ อีกไม่กี่เพลา วันสองวันสามวันก็จะเกิดฝน ข้างขึ้น พายุลูกเห็บก็จะรุนแรงกว่าข้างแรม สวัสดีครับขอบคุณครับ ข่าวก็ออกรวง ไกลละ รู้ว่าฝนจะมาต้องทำนาปังแล้วเกี่ยวก่อนเขา ไม่งั้นน้ำจากด้านบน ก็จะไหลมาสมทบ ปลูกข้าวก็จะไม่เกิด บาย